ไม่ใช่บ่ออก
มันจะโพดแน่อยู่
แต่ไม่หนีเดี๋ยวนี้
ย่างจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิฮอดป่าหน่อไม้ สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าสบายดีตอนสวยๆตอนนี้เราจะไปหาหน่อไม้กันนะทุกคน
อุ้ยหูเกี่ยงค่ะ
สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะสบายดีตอนสวย
ตอนนี้เขาย่างจน
ชื่นเอามาเบิ่งดูเฮ้ย หูบักเก่งเกี่ยงนี่
อ่ะ อ่ะเธอก่อนเดี๋ยวฉันบอกก่อนเดี๋ยวฉันเมื่อย
ย่างจนคาลา
โอ้ความท่องชามท่งมันยังโคตรแน่อยู่
โอ้หนังเลยนะบ่ทันได้หาแต่
ขนาดประสันหาหน่อไม้ยังเมื่อยเลยเนี่ย
ที่ฉันขุดเบิ่งก่อนว่ามีอะไร พาหาแต่หน่อไม้ในก่อเนาะ
มื้อนี้สิพามาหาหน่อไม้ห่วยพี่น้อง
อันนี้คือหน่อไม้แบบธรรมศาสตร์
แต่ว่าย่างอยู่สามท่งจะได้ฮอด ก่อหน่อไม้ แต่ว่ากี่ตัวมาจากบ่มีเลยจ้ะ
เนาะ
มาหาผัดว่าบ่มี
เธอก็เดี๋ยวเชื่อว่ากับฉันว่าฮู้ขุดลงไปสิบ่มี
บ่มีหรอก
บ่มีอะไรสึก เต้าค่ะ
ไป
ไปสิพาไปอันนี้คือเป็น ทางเนี่ยเป็นหน้าเก่า มูลอีเมเฒ่าสมัยก่อนแต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นของเขาไปแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้อง เป็นทุ่งกว้างๆ ทุ่งบักใหญ่ๆเลย
อันนี้ยังเอิ้นว่าหน้าน้องไอ้ปังอยู่แถวนี้
อยู่ที่นะให้ปังพี่น้องเขามาหามื้อนี้
แต่สิพาไปเบิ่ง
ผู้นำทางก็คือ
น้อง
เพื่อนสาววัน แต่ว่าก่อนมาเนี่ยอยู่ห้วยพี่น้องบ่ทันได้ฮอด
เอิ้น
เดี๋ยวย่างลงไปอีกจักหน่อยเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง
มันหนักเขียด
เดี๋ยวเบิ่งจากสภาพกอหน่อไม้พี่น้องเลย
เป็นตามีหักบ่
นี่ก็พามาหา
ก็พามาเบิ่งยามแล้งยามนามันแตกต่างกันทำไดไหม
ธรรมชาติ
มันแห้งแล้งแห้งพี่น้อง
ธรรมศาสตร์นี่ ธรรมศาสตร์ลงโทษ ผมบอกว่า
ธรรมศาสตร์ลงโทษคนนะไม่ใช่ลงโทษกอหน่อไม้
อุ้ยทำไมยังสุ่มอยู่นะแบบ มีเงินภาษาเขียด
เออนั่นสิ
อุ้ยชื่น เบิ่งแม่ฮูนี่เฮ้ย
อันนี้เป็นตากฝน
ยังสุ่มมาก
นี่นะเขียนน้อย
เฮ้ย
มันเต้นแป๊บแป๊บแป๊บ
นี่มันมาขุดฮูนี่เว้ย ฮูยังกับบ่ฮู้
ฝนบ่ตกก็พามาหาหน่อไม้ถ้าหาเขียดก็คืออยู่
หากระปุบ่วะ
หากระปูคาย
ผู้ มีแท้ๆเลยแบบ มีน้ำเลยค่ะ
มันจะบอกอยู่ว่ามันมี
มึงว่ามีหยัง
เขียด
<laughs> บ่แม่น <laughs> มีหูพี่น้องพาเบิ่งไปอีก
เบิ่งในพี่น้องกอหน่อไม้นะ
มันสิได้บ่ บ่ได้บ่เมื่อได้สิ
มันแห้งแล้งแห้งจนสิบ่มีหยังสิให้เบิ่งแล้ว
บ่ได้เมื่อเลยบัดนี้ แม่น เบิ่งแต่อยู่บ้านก็ว่าเบื่อสิพาเบิ่งอยู่หวยมันแห้งแล้งส่ำใดพี่น้อง มันบ่มีแนวสิหาหยังกินแล้ว
สมเขาเจ้าซื้อแล้วกินนั่นแหละ เฮ็ดหยังไปขายก็ยังบ่ได้ย่างเนาะพี่น้อง
มันบ่มีหยังสิหา ก่อนเขียวเขียวของบ่มีหยัง
แนวหาก็จนบ่มีล่ะ ปาดลงมาห้องน่ะรู้สึกว่าร้อนร้อน ย่างความทุ่งมาสองทุ่ง ลงมาเข้าป่าแฮ่งก็ร้อน
โอ้ กินที่ไหนกัน
เนี่ยตันล่ะ
ตัดเบิดสองทาง
ลูกกินครั้งนี้
ขึ้นข้างพี่ ขนาดงัวควายยังสิบ่มีหญ้าสิกินเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่ ต่อเฟืองความมันแห้งแล้ง งัวควายก็หาบ่อนลงกินน้ำ สวยแล้วก็หาเข้าฮ่มเข้าเงาพี่น้อง มันแห้งมันแล้ง เลียวไปนี่พู้น แดดจนปิ้ม แดดจนไฟไหม้ยิบๆ ทางนี้เป็นทุ่งใหญ่พี่น้อง แต่ว่าเฮามาหาหน่อไม้จักสิได้หรือบ่ พามาเบิ่งความแห้งแล้งของยามนี้พี่น้อง เบิ่งจากท่าปีนนี่คือสิได้อันใหญ่อยู่ดอก แม่นบ่
นี่
โอ้โห
ใหญ่ค่ะ แต่มีกอเดียวอยู่นะเคียว แต่ว่ามันเป็นแตกเป็นตาเป็นตาอยากออกแต่เกิดมางัวควายมันก็กินบ่
แม่น งัวควายเขาเจ้าอยู่แถวข้างแถวนี้
เพราะมันอึดแนวกินเนาะ เบิ่งแหน่ใบแถวนี้มันยังเห็นแปลกๆเลย แต่แถวเทิงมันแบบ
กินไปเบิดงัวควายนะ ใบไม้ ใบพอก ใบไผ่หมดนะ
นี่แถวนี้นะมันเขียวเลยนะ เบิ่งเขียว
ถ้าแม่นว่าก่อหน่อไม้ล้มลงมาก็บ่ได้หยัง
เสร็จควาย
แม่น
ก็มันอึดแนวกิน ก็อยู่กับธรรมชาติ มันก็มีหยังก็กินไป
ธรรมชาติลงโทษมนุษย์
เพราะว่าช่วงนี้หญ้ามันก็ตายได้บ่ได้มี
แม่นแล้ว
ส่วนหลายก็กินเฟืองแห้งเป็นอาหาร
เห็นไหมทุกคน
เห็นแล้ว สิพามาเบิ่งใกล้ๆว่าหน่อไม้หน้าแล้งมันเป็นจั่งใด อันนี้แหนง
ขนาดยอดมันยังบ่ออกแล้วพี่น้อง
เบิ่งอันนี้แหนงหนึ่ง
โอ้โหย เป็นแหนงหน่อไม้
เอาบ่พี่
คุณแหนง
ปกติก็แหนงสั้นจะเป็นอันนี้นะ
แม่น
นี่ไง เห็นไหมแป๊บ เห็นบ่
เบิดเท่านี้ อ้าว กู
นี่
สิได้กินเพลบ่ขนาดนี้ เบิ่งคักแล้วพี่น้อง
กำลังสิได้กำหนึ่งแล้วนี่
ไปในไสจนได้นั่งในหั้น
เป็นตาเซ็ตค่ะ นี่กำลังได้กำหนึ่ง
เขาก็ได้กำหนึ่งทุกคน
หาต่อไปสิอย่ายอมแพ้
10 กำ 20 กำจังสิพอแกง ระดับขันพุ่น
หาต่อไปสิเฝ้าไปใส่ว่าท่านกินข้าวมา
เมื่อนี้พามาหมนป่าเด้อพี่น้อง
ไม่แต่แถวนี้แหละเคี้ยวเนี่ยค่ะ
แมน อันนี้ไปก่อติดห่วย
ได้แหนงหนึ่งนั่น เห็นบ่
เออดิ เด้นะทุกคน
หาหน่อไม้หัวมือหมุนเบิดนี่เด้ มันเด้อ
มันบ่มีหน่อมันดอกพี่น้องยามนี่นะ มันฝนบ่ตก
ซุ่มมารีก็เป็นตาได้อยู่
คันบ่ก่อมันชุ่มมันอันน่ะอาลี
นี่ไง เห็นบ่สุด
ทั้งลุ่มก็หาบ่ทั้งลุ่ม ทั้งเทิงก็หาพอทั้งเทิงเอา
มานำกันเว้ย
เห็นอีกแล้วพี่น้องก็เห็นก่อหนึ่ง
ตัวนี้แนงใหญ่นะเว้ย ลงยุ
ยังเศร้าเศร้าเศร้าให้มันลง
บ่ ที่มันลอยอยู่เลย
อือหือ อือหือ
อือหือ
อุ้ยนี่มันข้าง
เกิดเกิดอยู่เลิกเว้ย
เห็นได้อยุ
เออได้แต่ขอมันเฮ้ยยอดมันบ่เห็น
เอา เศร้าอยู่พี่
เออเออเออเห็นแล้วเอาลงมา
เห็นแล้ว
เอาลงมา
ลงแล้ว
เออ
ลงกระทะบนอยู่ลุ่ม
มันสิได้อันหนึ่ง
แต่ว่าชาวบ้านนี่พ่อแนงในเทิงนี่อันบักใหญ่นะใช่ไหม
ซัมอยู่ซี
ครับยามน่ะดีใจได้แต่ ยามหน้านอนบ่เอา อุ้ยนี่
เออยามหน้าน่ะแบบนี้แหละ น้อยๆแน่ๆจนบ่จับพู้นแหละ โอ้
อุ้ยนั่นแนงนึง
นี่ไงทุกคน
<laughs>
คืออยู่นะบัดนี้นะ
นี่มันคู่กันแล้ว บ่แค่กันหรอก ทำกันเลย คือโบติ้งสะ
มันแม่นบ่
แมนนะ
พี่มันอยู่ข้าง พี่ข้างพี่จับเอาก็ได้ เออตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เว้ย
หน้าผากหน้าผาก
แต่ว่านางเด้อพี่น้องแขนนางบ่ถึง แขนนางสั่น
นี่
แขนนั่งเด้อ
นั่นไง อย่าบุลี่แขนนางนะทุกคน
<laughs> ซื้อมาเก็บให้ ป้า มาแต่หมุน
หมุนจนน้ำกอหัว
แกงเลย
อย่างนี้ก็จะได้แกะไว้บ่
คืออยู่
กิน
คือสิ
พอมาแล้ว
ได้เอาะหนึ่ง
เย็บดิ
ไอ้โพดไอ้โพในยูพี่น้องเอ้ย
นี่มาเบิ่ง พอแห้งแล้งมันยังออกเลย
บัดออกนะออกแบบนี้
เบิ่งใกล้ๆทุกคนห้าม
มันตื่นต้นจังหน่อยได้หน่อยนะ
พริบตา
นี่พี่น้องเห็นบ่ตั้งที่ได้
ต่างโกโดหรือว่า
อุ้ยนั่นจะเห็นแนงนะ
แนวใดในใส่เอ๊ะ
อยู่ข้างหัว
เอาสะ
อยู่เทิงก็มีพออยู่เทิงบัด
ในใส่เอ๊ะ บ่เห็นอยู่
นี
เอออยู่เทิงคุณ
่
อย่าเพิ่มเลย
มันออกไปตามมัน
จะปาแล้วนะแป๊บ
พูดมัน ปัดเลย
ทุกคนอย่าพลาดนะอ้ายมันจะขาดแล้วนะ
เกิดสิพ่อแหนงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
นี่
โอ้ยคือเอามาได้นี่นะ
ยามแรกนะเบิ้งมันก็ดีใจตัว
ได้ซ้ำนี่นะถือว่าพ่อแห้งเลยเนาะ
เอาได้อยู่เดี๋ยวนี้
ได้แล้ว
อุ้ยคือออกเหงาหนึ่งซะนะ
ผมมีต่ออีกบ่
เอาน้ำมาพูดใช่ไหมเลย <laughs> คุบฉัน
เฮาสิกินได้ใช่เอาน้ำพูดซะละ
เด้นี่น้ำหวยนี่แปลว่าใช่ปะ
บ่มีเอาน้ำหวย
นี่มีเรามันหวยใหญ่ อันนั้นมันหวยอันนี้มันห้อง
ไปสูบ ไปจูบขึ้นมาฮดติซะ
เนาะ
มื้อหน้าเราก็มาหา
เป็น เขตสงวนเขา
โอ้ยสองคนเลยอยากจูบนะคนนั้นอยากหยุดจุดมาฮดคนนี้อยากเฮ็ดเขตวังสงวน
เนาะ มันจะสิได้หาแต่เฮาเว้ย
เอาน้องไม่จะเกิดค่ะ
เอา เว้ยเอาแนวนั้นมาจนเกิมขาดพูดอะ
ได้สากตีนเป้าแล้วฮะ
แม่กูถีบมีดเลย
โอ้ยได้อยู่
ย่างมาจนว่าไก่เติบพี่น้อง จัง
ต่อ
ปล่อยมาสองลัก
พ่ออีก
ฮะ ต่อไปอยู่
ได้อยู่
ต่อไปที่ลง
เอามีดนะ
ลงห้องลงหัวใหญ่บ่บัด
ที่เขาสู่
ก็สิเอาอันใหม่หรือสิเอาเสียม
หวย <laughs> เอามาแล้ว
หวย
เบิดแล้วพุ่น
หวยหน้าหอยปัง หวยใหญ่หน้าหอยปัง
นี่พี่น้อง
น้องให้ปังด้วยนี่
ลืมเพื่อพี่น้องเอ้ยใส่ให้พี่น้องตัวบ้างไง อันนี้คือน้องห้อยปังคือที่มาของบ้านน้องห้อยปังนั่นเอง
นี่
แล้วมันแห้ง
ตะกี้มีหอยบ่
ตะกี้น้องห้อยปังหลายหลายค่ะเจ้าอะเนาะ
นี่พี่น้องหอยน้องถงตัวนี้
อันนี้เป็นน้องและเทิงขึ้นไปหาน้ำหมู่บ้าน ดิ บนกอไผ่ เออบ้านน้องห้อยปังบ้านแล้วก็มีน้องห้อยปังอยู่นี่ต่อมาแล้วก็บ้านใหญ่ขึ้นไปอยู่เทิงเบิด น้องก็เลยปัจจุบันนี้เริ่มคูนแล้วก็แห้งไปแต่ก่อนน้องบ่เคยแห้งเด้
ก็เลยเป็นน้องน้อย คนนี้เบิดเลย
แม่นคนนี้ปลาเบิด
แม่น
แต่ก่อนนะมีน้องน้ำในไสแล้วสิไปพากันไปตั้งหมู่บ้านในหันเนาะ อาศัยอยู่ตามลำน้ำ แบบเฮาเฮียนสมัยก่อนนะเนาะเฮ้ย เพราะมันแห้งแล้งมันอึดต่อมาก็มีกอก
มันบ่มีกรอบบ่มีไฟฟ้าคือซุมื้อนี้
แม่นจนฝรั่งเขามาเนาะ
แม่น
เฮ็ดกอกให้อันนี้ก็ย้ายไปตามกอกแบบนี้
จังว่าเป็นหมู่บ้าน นั่นแหละที่มาของคำว่าหมู่บ้านแต่ละบ้านทุกคน
คือบ้านน้องหัวค่ำนะจ๊ะมันมีน้ำค่ำออก
มันมีน้ำสาง
โอ้โหคนตกใจ นี่เด้น้ำโดดขึ้น
เออฮอดแล้วห้วยใหญ่
ไปขึ้นหัว
อันนี้ข้ามขึ้นไปนี่เป็นบ้านน้องผือเลยทุกคน
แม่ มือก่อน
เป็นบ้าน
เรามาถ่ายคลิปหาอันเขียดเลยแต่ว่าอยู่ว่างหาแล้ว
โอ้ยอยากเล่นน้ำห้วยเด้อเนาะ โดดตามลงไปคือสิเย็น
ขนาดแบบ
ควบขึ้นไปนี่สิเป็นบ้านน้องผือพี่น้อง คุณแนมไปก็เห็น คนเขาเจ้าก็หาหน่อไม้คือกันอีกฝั่งหนึ่ง
เขียดทรายบ่มีบน
อันนี้เป็นห้วยใหญ่ ไปเอาเฮือเขาปะ พายเลาะลง
ใช่
นี่นะ
เออ
<laughs> ขี่เฮือพายเลาะหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง
ถ้าเราเป็นยามนาเลยเว้ย อุ้ย ได้เขียดแป๊บ เขียดทราย นี่ไง แอดเลย เห็นบ่
เห็นบ่พี่น้อง
นี่
โอ้โห
นี่ อุ้ย หมานนะเว้ย
เขียดทรายน่ะก็คือเขียดอัน เขียดจีน่าแหละพี่น้อง ยามนี้มันไปอยู่ดินทราย
ยามนี้เขากลับว่าเขียดทราย
แม่น
ยามนาอยู่นำไฮ่นาก็ว่าเขียดจีน่า
แม่น
<laughs> เป็นเขียดที่มีสองชื่อในตัวเดียว
สองชื่อมีตัวเดียว
<laughs> ในสองฤดูก็เนาะ
แม่น
เออ คักไว้แป๊บ
เอาอีหลีหั่นแหละ
เฮาคือมีชื่อเดียวซะในสองฤดู
ในสำมะโนนี่มีสองชื่อ
<laughs> มาสิเว้า
เอ้า คนมันบ่ได้มีชื่อเดียวได ไผก็มีสองชื่อเบิด
เฮาได้มีชื่อเดียว ตาวัน แล้วก็ในสำมะโนเฮายังตาวัน มึงสิพาบุกสวนก่อน
อันนี้ โอ้ ไปสวนเขาเจ้าหน่อยอยู่นี่ โอ้ ลงมาห้วยเย็นๆ พี่น้อง
เขาบ่ได้ติดป้าย
หน่อไม้เขาปลูกมาจากอันนี้นะ คือเรียนอะไรใช่อีก
ปลูกมันในป่า บ่มี
นี่พี่น้อง อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เขาปลูกไว้พุ้น เรียนจนสุด ขนาดว่าอยู่ลำห้วยมันยังบ่ออกแล้ว สรุปคือพี่น้อง ไปหาห้วยนะเมื่อยแล้ว
สุดได้เล่าจะเท่าอยู่เฮือน
ย่างจนขาลา ผลสุดท้ายมาเอาอยู่เฮือน อยู่เฮือนก็กอของสาววันเองนะทุกคน เออ แหนงมันออกหลายเว้ย นี่จังว่ามันชุ่ม
กำลังเป่งคลองน้ำไปอยู่
บ่มีหน่อมันออกบ่วะ
หักอย่างเดียว หักจับๆ
ไปหาอยู่ห้วยพ้อนั่นนี่เนาะ
กอหนึ่งนะ
ไปแล้วก็หักเอา หักเอา หักเอา แล้วก็มา
เอาอยู่กอตัวเองแล้วก็แล้ว
จักสิไปย่างกันเมื่อยหยังเนาะ
ก็พาไปเบิ่งว่าอยู่ห้วยอยู่ฮ่องมันเป็นจังใดเนาะ
โอ้ ข้อยอยากบักพร้าวเด้
สุดท้ายก็สู้
บักพร้าวไผ่
ข้อยสิกออยู่จังหน่อย
ไม้กอเก่าบ่ได้ ไปหาไม้มาติล่ะ
เด้ ไม่กอ
เนี่ยมีกอคมผม มันบ่คือเม็ด
ฮ่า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  เสร็จข้าได้
โอ้ย
เดี๋ยวสิกอบักพร้าวไปกินพี่น้อง แช่ครับมันอ่อนดิ
อุ้ย หมากม่อนกำลังเป็น
ใส่
อิหยังคือหมากม่อน
เออ มีกกมัน
บ่ได้คดเขาไว้ทั้งทีละ
โอ้
ม่อนเบอร์รี่
หักเอาเลยทุกคน กอของเราเอง
พ่อเธอมาปลูกไว้เหรอ
นี่ดิ ชี้ข้างหลัง สงสัยได้กินแกงหน่อไม้แล้วพี่น้องบัด ตอนอยู่ห้วยคิดแล้วว่าสิบ่ได้กิน แดดพี่น้องเอ้ย โพดโพ ตอนเช้าบัดสิลมๆ บัดสวยมาเพิ่นแดดเฉย แม้เธอยังมีคำว่าสงสาร มีแต่แหนงน้อยๆ พี่น้อง บ่ซ้ำมันในมือ
หักตลอด
เด้นี่ อัน
นี่คือหน่อไม้หยังตัวนี้
นี่ ตัวนี้พี่น้อง
มันก็ขึ้นมาจาก
ม่วนอีหลีว่ะ
เสียดายเลยนะ
หักก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
สั่นกระจงเลย สงสัยสิได้เอาผ้ามาพันอันนี้มันออกอยู่เพราะมันเป็นกะจีน้อยๆ
พอแกง
อะ
อ่านเบิดแล้วนะ
คันบ่อันนั้นออกมันก็สิเป็นน้อยๆ ซั่นตลอดเลย นี่ๆ เอาไว้เถอะ
พูนอยู่เทิงแห่งตะปูดบักใหญ่หนึ่ง
เอามาเกี่ยวมา
เด้ ขัดกอเฮาก็มี พูนพี่น้อง ตะปูดนี่ เออ ลำมันนี่ก็ฉลาดเว้ย กอกล้องไปใส่ง่ามบักพร้าว บัดมันใหญ่กว่านี้ขึ้นโลดบักพร้าวนะ ขึ้นตามลำไผ่ ขึ้นกกบักพร้าวนะ
มีฮอดมดแดงพี่น้องเอ้ย โอ้ย
หิวข้าวละเที่ยงแล้ว
เที่ยงละ
โอ้ย เป็น 12 โมง <laughs> 11 โมงกว่าแล้วทุกคน ไปให้มันใหญ่ซะตัวนั้นเลยนะ สองอันอยู่เทิงนะ
อุ้ย นี่มันใหญ่แล้ว
แค่นั้นแล้วยังวะ
ใหญ่ๆ เท่านี้อีกอะ มันกองเด้
สุดบ่ เอาหน่อไม้ก็สุดเป็นอีก
บ่เคยเห็นหน่อเลยกลายมาเป็นลำหมด
ปวด ปุ
ถ้าแม่นพ่ออยู่ป่าละห้องไว้ๆ แล้ว แม่นพ่ออยู่เฮือนซื่อ
ๆ เด้น่ะ ตัวหนึ่งอะ บางใหญ่นะ เห็นอยู่นะ
บ่เห็นเลย เพิ่งเอา
ตัวโปดอยู่นะ
ไส
นี่นะ
บ่เห็น
ผี
อยู่เทิงบ่
นี่
โอ้ย นี่
บ่แม่น
นี่นะ โอ้ย นี่ไปให้มันยาวซะ
เออ นั่นแล้ว มันตดโปดอยู่ยังวะ
มันสั่นโพด
ไปมันยาวกว่านี้จังเอา
มันตะอุ้ยอยู่
โอ้ ในนี้ก็ได้แล้วทุกคน
อันเรียกว่าสั่น อันแบบเฮากองกิน เธอรักมะพร้าวอีแม่เหรอ
สองหมากเลยนะทุกคน
<laughs> เธอไปหาหน่อไม้เมื่อยอยากตาย เธออยากเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าเหรอ
หน้าขาว
อ๋อ <laughs> ข้อยคิดว่ามันใส่ได้เทื่อเดียว
ลองมึงดูหั่นน่ะ
เอาไปลองดู จะว่าฝานี่นะ ออกมาจากแบบ
มันเป็นหยังแต่ละคนเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้า
เขาล้างตอนตายเท่านั้นตัว มันก็เป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ในหนึ่งเดียวไง
โอ้
นี่เด้หน่อไม้ เปรียบเทียบเบิ่งดูบัดนี้ ระหว่างหน่อไม้บ้านกับหน่อไม้ไผ่ป่า
หาหน่อไม้ไผ่ป่าบ่เห็นเลย
มันเป็นแนวใดวะสัน เอ้า
โอ้ มันดำกับมันอันนี้
มันดำ เอาขึ้นมาเบิ่ง
นะ
พี่น้องเธอสิบ่ฮู้จัก เอาขึ้นมาจากสองแหนงอ้วนๆ นะ เออ
มันดำกับมันอันนี้ มันคนละสี
มันเหลื่อมกับมันมีขน
มันก็บ่ได้ดำเนาะ หน่อไม้อันหนึ่งนะมันเป็น
อันนี้นะ พันธุ์เขมร
โอ้ย หน่อไม้ไผ่ป่านะมันสิบ่ได้มีขนเนาะ มันเป็นกาบเรียบ
ๆ อันนี้เป็นพันธุ์
เบิ่ง นี่ อันนี้คือหน่อไม้ไผ่ป่า แต่ว่าก็มีหนาม
อันนี้เป็นพันธุ์ฝรั่ง
อันนี้น่ะหน่อไม้บ้านเนาะ หน่อไม้กิมซุง แต่ว่าไม้บ่มีหนาม แต่ว่ามีออกขนๆ แต่ว่าล่าสุดอะ แต่ก่อนมีหน่อไม้ไผ่ป่า แล้วก็หน่อไม้ไผ่บ้าน หน่อไม้ไผ่บ้านกับ นั่นเด้ ทางหลังกกมะม่วงสวรรค์น่ะ กับมีหนามคือกันเนาะ หน่อก็มีขน หั้นแหละพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็สิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อ สิออกไปหาแกงหน่อไม้ค่ะเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม <coughs> อยากจอไปทางหน้าเลย และเป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันเด้อพี่น้องจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
เนาะ ลาแล้ว สบายดีเด้อ
เราจะเอามะพร้าวไปดื่มมันร้อน
มื้อนี้ก็พาไปเบิ่งภาพบรรยากาศนอกบ้านเนาะ ว่ามันแห้งแล้งส่ำใด สุดท้ายก็หนีบ่พ้นหน่อไม้ในกออยู่ดี